นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กัณฑินาชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของการตกอยู่ในอำนาจสตรี ครั้งเมื่อพระพุทธศาสดาทรงตรัสรู้พบอริยัตและประกาศพระศาสนาขึ้นในแคว้นมคธดินแดนอารยันนั้น กิตติศัพท์แห่งความจริงอันเป็นหลักธรรมของพระองค์ก็แผ่คลุมทั่วภารตประเทศ มีผู้คนใกล้ไกลทยอยกันมาสู่มคธรัฐเพื่อขอบวชในพระพุทธศาสนามากมาย กุลบุตรเหล่านี้ส่วนใหญ่เลื่อมใสเพราะได้ฟังสัจธรรมจากพระพุทธองค์ ยิ่งนานวันจำนวนสงฆ์สาวกก็ยิ่งทวีจำนวนขึ้น จากกลุ่มคหบดีและนายวานิชในพระนคร รังสีแห่งพุทธธรรมก็ฉาบฉายไกลออกไปทั่วนิคมชนบททั้งของแคว้นมคธกาสีและโกศล กุลบุตรตระกูลพราหมณ์ผู้หนึ่งมีโอกาสได้ฟังธรรมในพระเวฬุวันอันเป็นอารามแรกในพุทธศาสนาก็ศรัทธาจนแก่กล้าประพฤติตนอยู่ในหลักคำสอนตั้งแต่นั้น
อืม รักษาศีลภาวนาปฏิบัติธรรม ที่ผ่านมาน่ะ เรามีแต่กิเลสตัณหา บัดเนี้ยถึงเวลาที่จะชำระล้างจิตใจเสียที
ชายหนุ่มลดละเลิกความประพฤติตามวิสัยของฆราวาสผู้ครองเรือนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นผู้ถือศีลแบบสมณะอยู่ในบ้านในที่สุด สิ่งนี้ได้สร้างความกังวลแก่ภรรยาเป็นอย่างมาก
ท่านพี่นะท่านพี่ทำไมถึงได้เมินเฉยต่อน้องนัก น้องทำอะไรผิดไปเหรอ
ภรรยาสาวพราหมณ์หนุ่มเริ่มหาคำตอบในการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างกระวนกระวายแต่เนื่องจากไม่เคยรู้รสพระธรรมเช่นสามีจึงไม่อาจรู้ถึงความสำคัญสิ่งนั้นได้
เราก็ยังสวยงามไม่มีที่ตินี่นา การบ้านการเรือนก็มิได้น้อยหน้าภรรยาผู้ใด แล้วทำไมท่านพี่ต้องห่างเหินเราด้วยนะ
แม้ความพิศวาสรักใคร่ที่สามีเคยชมชอบก็ถูกกำจัดตัดขาดไปสิ้น
กามกิเลสเป็นศัตรูของผู้ปฏิบัติธรรม น้องหญิงอย่าพยายามเลย
โอ้ นี่เราคงสูญเสียเขาไปแล้วจริงๆ ทำไงดีนะ ที่จะได้ความสุขกลับมาได้เหมือนเดิม
อันตำราที่ว่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ย่อมใช้ได้กับคนทุกชาติทุกภาษา ครั้นเมื่อสามีหนุ่มประสงค์จะออกบวชเป็นภิกษุในพุทธศาสนา ภรรยาสาวจึงจำต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปก่อน
ในที่สุดท่านพี่ก็จากเราไปจริงๆ ช่างเถอะ ค่อยหาทางดึงกลับมาทีหลัง
อือหือ ยังสาวอยู่แท้ๆ สามีออกบวชอย่างเงี้ยคงจะเหงาแย่ละสินะ อย่าแม้แต่จะคิดนะตาแก
โอ้ย ไม่หรอกจ้า พี่ยังไม่คิดจะบวชหรอก
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องบวช อย่ามาทำไขสือ อย่าให้รู้นะว่าแกแอบไปทำเจ้าชู้ชีกอที่ไหน แม่จะเล่นงานให้
มานพหนุ่มเมื่อได้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์สมเจตนาก็ระมัดระวังกายใจมิให้ตกเป็นทาสกิเลสเฝ้าประพฤติตามพุทธบัญญัติมิได้บกพร่องอยู่ในพระอาราม
ในที่สุดน่ะเราก็ได้บวชในพระพุทธศาสนาดังใจเสียที จากเนี้ยก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมให้บรรลุจงได้
วันคืนล่วงไปไม่ทันนาน ภรรยาผู้เสมือนตกพุ่มไม้แต่ยังสาวก็คิดแผนการดึงตัวภิกษุกลับคืนมาอยู่กินเช่นเดิมได้
เราต้องทำให้หลวงพี่ระลึกถึงสิ่งเก่าๆที่เคยชอบซะก่อน แล้วค่อยอ้อนวอนท่าน ดูสิจะทนไหวไหม
นางผู้ก่อบาปเพื่อความสุขของตนได้แต่งกายสวยงามอบร่ำกลิ่นกายจนหอมกรุ่นแล้วนำอาหารที่พระภิกษุเคยชอบเข้าไปถวายทั้งขอประวารณาตนเป็นอุบาสิกาดูแลเรื่องของฉันต่อไปอีก
น้องจะมาถวายภัตตาหารให้หลวงพี่ทุกเช้าทุกเพลเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องถือเป็นประจำนิตยภัตก็ได้โยม อาตมาน่ะมิได้ขัดสนอะไร
แม้ภิกษุหนุ่มห้ามปรามไว้ก็ไม่เป็นผลดีขึ้นมาได้ นางผู้เคยเป็นภรรยายังคงปฏิบัติตามแผนของตนอยู่เช่นนั้นสืบมา บางครั้งก็นำปัญหาการดูแลตนเองอย่างน่าเวทนามาให้พระพลอยมีจิตกังวลหม่นหมอง
น้องอยู่คนเดียว หาเลี้ยงตัวได้ยากลำบาก บ้านช่องก็ขาดคนซ่อมแซม ตอนกลางคืนก็น่ากลัวน่ากลัว อยากจะนิมนต์หลวงพี่กลับไปดูบ้าง
เมื่อโดนรบเร้าบ่อยครั้ง สุดท้ายภิกษุใหม่ก็ทนไม่ไหว ยอมไปฉันอาหารที่บ้านบาง ไปไปมามากันได้ไม่นาน ภรรยาก็ปรับปรุงบ้านเรือนให้สดชื่นขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์อันเกิดจากใจที่ไปสัมผัสสิ่งสดชื่นสวยงาม ก็เริ่มถูกโน้มเข้าสู่กับดักของหญิง
นิมนต์ค่ะ หลวงพี่ เช้านี้น้องเตรียมอาหารที่หลวงพี่โปรดไว้ทั้งนั้นเลย
ในที่สุดขันติของภิกษุหนุ่มก็ขาดลง
อืมอนิจจา เห็นทีจะหนีกิเลสตัณหาไม่พ้นแน่แล้วหนอ เฮ้ย เสียดายจริงๆ
กลางราตรีหนึ่ง สงสาวกรูปนี้จึงตัดใจขอลาสิกขาต่อพระพุทธองค์ ครั้นกราบทูลว่าจะขอลาจากเพศบรรพชิตออกไปครองคู่กับนางผู้เป็นภรรยา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สดับเรื่องราวแล้ว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อภิกษุผู้ลุ่มหลงนั้นตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อชาติก่อนโน้น หญิงผู้นี้ทำให้เธอสิ้นชีวิตมาแล้ว ภิกษุหลายรูปในธรรมสภาจึงอาราธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติเรื่องนั้น พระพุทธองค์จึงทรงแสดงกัณฑินชาดกดังนี้แคว้นมคธที่นี้ เมื่อการก่อนยังมีฝูงกวางกระจัดกระจาย หากินอยู่เขตที่สูงในป่าติดกันกับชนบทยามวสันตฤดู อาหารบนที่ราบสูงในป่าก็อุดมสมบูรณ์ เหล่ากวางหากินกันอย่างมีความสุข มนุษย์ซึ่งทำนาทำไร่อยู่เบื้องล่างก็ไม่ขึ้นมารังควาน
เร็วเข้าสิ ทางโน้นมีใบไม้อ่อนๆเยอะเลย
เดี๋ยวสิจ๊ะพี่ ทางนี้ก็มีเหมือนกันไปทางนี้ดีกว่า
เจ้ากวางสองตัวนี้จะวิ่งไปกินที่ไหน แถวนี้อาหารก็มีเยอะแยะ
จนกระทั่งหมดฝนเข้าชนฤดูแล้งที่แห้งผาก ยากต่อการหาอาหาร เหล่ากวางน้อยใหญ่ก็สุดจะทนอดอยากได้ พวกมันเฝ้ามองข้าวของชาวนาอย่างกระหาย
ดูสิ ข้าวในนาน่ากินจังเลย เห็นแล้วน้ำลายไหล
นั่นน่ะสิ ในป่าที่พวกเราอยู่ก็แห้งแล้ง เนี่ยไม่ได้กินอะไรมาหลายวันละ หิวจนแสบท้องไปหมดเลย
ข้าก็หิวเหมือนกัน เราแอบไปกินข้าวในนาสักหน่อย ชาวนาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ กินนิดกินหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เมื่ออาหารในป่าหายากเข้า กวางหลายตัวก็พากันลงมากินข้าวในนาจนเกิดความเสียหายไปทั่ว
งอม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 อร่อยจังเลย ดีนะ ที่พวกเราตัดสินใจแอบกินข้าวในนา ไม่งั้นอ่ะคงหิวตายแน่เลย
ไม่ใช่มีแต่พวกเราที่มาแอบกินหรอกนะ กวางตัวอื่นน่ะก็มากินกันเยอะแยะเต็มไปหมด
ถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องรีบกินรีบหนีนะ เดี๋ยวชาวนามาเห็นเข้า
กวางทั้งหลายลงมากินข้าวในนาอย่างอิ่มหนำ หารู้ไม่ว่าชาวนาในหมู่บ้านกำลังจ้องจะกำจัดอย่างเอาเป็นเอาตาย
น้อย พวกข้าทำงานกันแทบตาย เจ้ากวางพวกนี้มากินซะหมด เดี๋ยวเถอะ ข้าจะเหวี่ยงแหคลุมมัน แล้วจะมัดไปเชือดกินซะให้หายแค้นเลยเฮ้ย
ข้าวยังไม่ทันสุกได้เกี่ยวเลย ดูสิ พวกกวางทำลายจนหมดแล้ว
จัดการมันเลยพ่อ อย่าให้รอดไปได้สักตัวเลย
ชาวชนบททั้งหลายพากันแค้นพวกกวาง จึงวางแผนกันตามภูมิปัญญาตัว ซึ่งล้วนน่ากลัวทั้งสิ้น
เดี๋ยวเถอะให้มันลงมาในนาข้าวเราอีกเถอะนะ พ่อจะวางบ่วงและซุ่มยิงให้เกลี้ยงเลย
<laughs> ส่วนข้าจะใช้เจ้านี่ตะครุบมันไว้ เอาไปเป็นอาหารเย็นน่าจะดีนะ
เมื่อฝูงกวางถูกกำจัดบ่อยครั้งเข้า ก็พากันเตลิดหนีขึ้นบนป่าสูง ไม่ลงมาขโมยข้าวในนากินอีก บนป่าสูงขึ้นไปนั้น ยังมีกวางหนุ่มซึ่งเกิดและโตในป่าลึกไกลผู้คน มาติดพันกวางสาวที่อาศัยอยู่ชายป่าติดเขตหมู่บ้าน ไม่นานทั้งสองก็ร่วมชีวิตกัน
กระเถิบมานอนใกล้ๆพี่นี่สิจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะคอยไล่แมลงให้ น้องจะได้นอนหลับสบาย
แหมพี่ก็ แค่นี้ก็ยังใกล้ไม่พออีกเหรอจ๊ะ
วันหนึ่งถึงคราวชะตาชีวิตพลิกผัน กวางตัวผู้เกิดอยากลงไปหาอาหารยังชายป่าข้างล่างขึ้นมา นางกวางสาวก็มิได้ห้ามปราม
อืม ข้าวกำลังโตเต็มคอรวง เขียวสดน่าเคี้ยวจัง รีบลงไปเถอะน้อง
ได้สิจ้าพี่จ๋า น้องก็กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
เนื่องจากกวางสาวเกิดและโตในบริเวณแถบนี้จึงเป็นผู้นำทางโดยมีกวางสามีเดินตามหลังเมื่อพ้นชายป่าออกทุ่งโล่งเธอได้กระสากลิ่นมนุษย์ก็ชะลอฝีเท้าลงอย่างระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้ตักเตือนกวางหนุ่ม
อุ๊ย กลิ่นคุ้นๆ อีกลิ่นมนุษย์นี่ ไปทางนั้นอันตรายแน่ๆ
มาสิจ๊ะน้องจ๋า มัวช้าอยู่ทำไม เร็วๆ พี่หิวแล้ว
ยิ่งเดินเข้าไปยิ่งกลิ่นแรง ไม่เอาดีกว่าเรา ขืนเข้าไปใกล้กว่านี้ สวยแน่ๆ
กวางตัวเมียปล่อยให้กวางตัวผู้ซึ่งมาจากป่าลึกไม่เคยรู้จักกลิ่นมนุษย์กระโจนลงไปแต่เพียงผู้เดียว
มาเร็วเข้าน้อง รวงข้าวเขียวๆ กับหญ้าเพิ่งแตกยอดอ่อนเต็มไปหมดเลย เห็นเจ้าร่ำร่ำว่าอยากกินไม่ใช่เหรอ มาสิ ชักช้า พี่กินหมดเลยนะ
เชิญกินไปตัวเดียวเถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว ตรงนี้มีนายพรานแน่ๆ กลิ่นฉุนกึ๊บเลยอะ ไว้เจอกันชาติหน้านะพี่นะ ไปก่อนละ
นางกวางสาวไม่เพียงแต่หยุดเดินหากยังหันหลังกลับแล้วตะกุยหนีอย่างเร็วอีกด้วย อาการเช่นนั้นของกวางสาวคือสัญญาณอันตรายของป่าที่สัตว์ทุกตัวรู้ดีแต่กวางหนุ่มก็ถลำลงมาจนไม่อาจแก้ไขให้พ้นอันตรายได้แล้ว
มาแล้วเหรอเสร็จฉันแน่เจ้ากวางเอ๋ย
เฮ้ย นั่นนายพรานนี่นะ แอบซุ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แย่แล้วเรา หนีดีกว่า
หนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเจ้ากวางเอ๋ยมามารับลูกธนูซะดีๆ ตายซะเถอะเจ้ากวางตะกะ
เอ้ย ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย
ระยะใกล้บวกกับไม่มีที่กำบังลูกธนูแข็งแกร่งก็เสียบชำแหละปักคาต้นคอจนลึกสุดคมศรกวางหนุ่มล้มทั้งยืนแต่ยังตะกายลุกหนีตามกวางสาวขึ้นบนที่สูงไปจนได้
โอ้ย น้องจ๋า ช่วยพี่ด้วย
กวางหนุ่มไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ล้มลงด้วยพิษธนูความเจ็บปวดแผ่ไปทั่วร่างตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ต้นทางเข้าป่านั่นเองรุกขเทวดาอันเป็นเทพประจำป่าก็แสดงร่างออกมาโปรดสัตว์
ตั้งจิตเป็นกุศลไว้เถิดเจ้ากวางเอ๋ย อย่าได้เครียดแค้นสตรีต้นเหตุนี้เลย
รุกขเทพได้ติเตียนการตายนี้สามประการคือ พรานผู้หญิงสอน ภรรยาที่เป็นผู้นำทาง และกวางสามีที่ปล่อยตัวให้ตกในอำนาจสตรี
จงเกิดในภพภูมิใหม่ และอย่าได้สมเพศเพราะโง่เขลาดังชาตินี้ที่มาตายเพราะหลงติดในกามเลย
สมัยพุทธกาลต่อมา กวางหนุ่มกำเนิดเป็นพระภิกษุใหม่ผู้พ่ายแพ้กิเลสกาม นางกวางสาวกำเนิดเป็นภรรยาผู้อยากสึกพระ รุกขเทวดาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ทิรัตถุกันทินังปริสัง คาลหะเวชินังทิรัตถุตังชนะปะทัง